สวัสดีค่ะ ป้าโมนา วันนี้ป้าโมนาได้ออกข้างนอกเนาะ มามามาชมมาชมสวนป้าโมนานะคะ ก็ยัง มีแมลงเข้า เสียงบินวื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 นนู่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 นไล่มันออกไป นี่ออกไปแล้วแมลง นี่ป้าโมนาจะให้อู้ดูถั่วฝักยาวป้าโมนาเขาเลื้อยขึ้นดีมากเลย เลื้อยขึ้นอย่างงามเลยนะคะ ถั่วฝักยาวก็หนึ่งเดือนแล้วนะ ถึงนี่แล้วนะคะ กับเอวแล้วค่ะเนาะอยู่กับเอวแล้วอะ สวยสวยอันนี้เริ่มเริ่มใบเปลี่ยนสีแล้วนะคะอ่าอะไรนะ อ่ามะเขือเทศเริ่มใบเปลี่ยนสีแล้วนะคะแดงเต็มเลยอ่ะมันกินไม่ทันพี่น้องมันกินไม่ทันเนาะ ดูแตงกวา ดีนะที่ยังไม่ได้ตัดนางนะคะ เห็นไหมอะไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะ ไม่เห็นแตงกวา โอ้ยอากาศเย็นแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นไหมคะ อากาศเย็นแล้วนะแตงกวามีเหงื่อแล้วอะ มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นฝ้านะคะกระจกเป็นฝ้าเนาะแสดงว่าคืออากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ แตงกวา แต่ก็อากาศที่นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นรายวันเลยนะ วันนี้หนาวพรุ่งนี้ร้อนพรุ่งนี้อุ่นอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แตงโมไม่เห็นลูกพริกต้นนี้ก็ไม่เห็นลูกแต่พริกต้นอื่นๆสวยงามนะคะ สวยงาม พริกต้นนี้แปลกๆนะคะเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ พริกต้นนี้เนาะเนี่ยเป็นพุ่มๆพุ่มๆลงปีนี้ไม่ค่อยสวยนะปีที่แล้วนี่เป็นพุ่มดกมาก หรือว่ายังร้อนไม่สะใจของเขาก็ไม่รู้เนาะ แต่ต้นนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ เนาะพริกเริ่มสุกแล้วนะเนี่ยเนี่ยพริกเริ่มสุกแล้วนะคะ เนาะป้าโมนาจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือการแวะ แวะชม แวะชม อันนี้คือ เครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ที่ป้าโมนาเคยเคยให้ดูนะคะอันนี้ก็คือตัววัด ตัววัดขอบตรงนี้นะคะขอบตรงนี้เนาะ ว่าห่างแค่ไหนที่เราจะไม่ให้เครื่องตัดหญ้าเราไปถึงนะคะ จากตัวนี้นะคะดูดูมือป้าโมนาเนาะคราวนี้เพราะนั้นเราก็จะมาวัดตรงนี้นะคะมันจะวิ่งตามกับเครื่องมองเห็นไหมมองเห็นไหม เห็นเนาะนี่ มันก็จะวัดห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะคะ อันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเพื่อไม่ให้อ่ะเครื่องตัดหญ้าเราไปจนถึงถึงขอบสนามจริง คือไม่ให้เขาหลุดหลุดขอบสนามบ้านเราไปนะคะเนาะวันนี้ป้าโมนาก็เลยพาเดินชมเดินดู โห แล้วทำไมเขาเพิ่งมาออกตอนนี้ <laughs> ดอกสีม่วงเริ่มออกแล้วนะคะ เนาะ ยังเหลือดอกกุหลาบอีกสองต้นที่ป้าโมนาซื้อมายังไม่ได้ลงดิน <laughs> เห็นไหมว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อก็อดซื้อไม่ได้นะคะ แต่หอมมาก หืม เนี่ยก็ยังซื้อสีโทนโทนสีชมพูอีกแล้ว เพราะว่าในสวนมีแต่โทนสีนี้ เนาะป้าโมนาขอตัวแล้วกัน จะไปทำงานแล้ว